มีคนหาว่าเราขี้งก
มึงจะให้น้อยไปไหนงง มึงจะให้น้อยไปไหนงง
จะให้น้อยไปไหนงง จริง ๆ เราก็ไม่ได้ให้น้อยนะ บุกบุกครับกล่องนึงเนี่ย คือ
น้อยเลย
มันอร่อยป่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าน้อย ในราคา 20 บาทนะคะ ลูกค้าจะได้อะไรได้คุณภาพ เพราะว่าเส้นบุกก็มาจากหัวบุกแท้ๆเนาะแล้วก็กินไม่รู้สึกผิดแคลน้อยด้วย
ถูกต้อง
มันเป็นปริมาณที่อร่อยสะดวกทานอะคิดว่ามันไม่น้อยนะ
ไม่น้อยนะพี่ว่าคุ้มอยู่นะเนี่ย20 บาทอินกินอิ่มเลย
ไม่น้อย
ครับเนี่ยไม่น้อยถ้วยเบลเลอร์เลย
น่ะ
หกถ้วยหก
โซยามี่นะ
อืม
ไก่เกาหลีแทกหน้าเลยอ่ะ
โอ้โห
โหดูสิ
เค็มๆเปรี้ยวๆหวานหน่อยๆเผ็ดแบบดีเลยอ่ะ หอมพริกเกาหลีมาก หาทำมากอร่อยเลยอ่ะ
ไม่หมาล่าหมาล่าโอ้ยหมาล่าสีก็ดี
สีสวยอยู่นะ
กระเด็นเต็มไปหมด
เต็มปาก
คือน้ำลายอึกเลย
เข้มข้นจัดเลยอ่ะสองรสนี้กูให้เต็ม10แบบไม่หักเลย
ว้าว
อร่อยจริง แต่น้อยไปหน่อย
น้อยไปหน่อย
น้อยไปหน่อย
น้อยเหรอ
น้อยตรงไหนเยอะแล้วนะ
กูชอบมาก มึงควรลองสักครั้ง มันง่ายแล้วก็สะดวกมากของ AYA TASTY มีขายในเซเว่นอ๋อไปลองนะ อันนี้อร่อยจริงแบบไม่อวย
อย่างเราราคา 20 บาท เรามีทั้งค่าใช้จ่ายอย.เอยค่าที่เราไปจดมาตรฐานด้วยนั่นเออ
แถมได้เป็น healthy choice ด้วยนะ
ถ้าใครบอกว่าน้อย ลองไซส์นี้ไหมล่ะ นี่ไซส์นี้เลยสั่งทำมาแล้วเนี่ยอย่าลืมสั่งกันด้วยนะ ติดตามได้ที่ช่อง AYA TASTY นะครับผม
เย้